ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เวฟร้อยสิบไอเข้าใหม่ยังไม่ล้างเลย รถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดครับ อยากให้ดูเล่มก่อน จดทะเบียนปีห้าเจ็ด นี่นะครับ ห้าเจ็ดสีน้ำเงินดำ รถเดิมรถบ้านครับยังไม่ล้างนะครับ ดูภายนอกก่อนเลยหัวเครื่องเดิมๆน็อตเดิมๆ พวกนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวล้างขัดถูให้ ดูหัวเครื่องหัวเครื่อง เดิมๆแห้งๆ หาสภาพตอนมาให้ดูครับร้อยสิบไอสีน้ำเงินดำคันนี้เบาะเดี๋ยวใส่ผ้าเดิมให้นะครับ สติกเกอร์มีขูดเล็กน้อยเดี๋ยวติดให้ใหม่พวกนี้ แต่รถได้เดิมนะครับ เครื่องนิ่มเลยคันนี้ รวมตรวจเช็คน่าจะอยู่สองหมื่นปลายๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูภายในก่อน ดิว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 อ้าว ข้างในสวยเลยครับ น็อตเลขชัดเจน เบลชัด เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ท่อเดิมๆนะครับ Honda มีสั่นตรงนี้นิดนึงนะนี่ เดี๋ยวจัดการให้ ให้ดูสภาพเครื่องกันเลยนิ่มๆเดินเรียบเงียบ ท่อเดิม เดี๋ยวล้างขัดสีเดี๋ยวรีวิวขึ้นให้ดูอีกทีนะครับ พวกระบบไฟยังออกครบอยู่บอก ทางขวา โอเคครับเดี๋ยว เช็คเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับยังไม่ถูกเบอร์ไม่ตรงเบอร์เดี๋ยวจัดให้ใหม่ตัวนี้มันจะ ล้อหน้ายางหน้ามันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงครับ เดี๋ยวใส่ให้เหมือนเดิม สนใจยังไงโทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ รถสภาพเพิ่งมาถึงนะครับ มาดูรถจริงมาลองขับได้ครับ เดี๋ยวตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟให้ พร้อมใช้งานสมบูรณ์ รับประกัน สอง เดือนเหมือนเดิม รวมโอนให้ด้วย น่าจะอยู่สองปลายๆครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตอนมันเสร็จสวยๆ เดิมๆคันนี้